สายออนเซ็นต้องฟัง แช่น้ำร้อนถ้าผิดวิธีเนี่ยเสี่ยงเสียชีวิตได้ค่ะ ชาวแฟนๆซีรีส์เรื่องเฟนต้องรู้จักดาราท่านนี้นะคะ เพิ่งพบว่าเสียชีวิตนะคะ อยู่ที่บ้านของตัวเองในอ่างอาบน้ำโดยพบว่าจมน้ำค่ะ ฟังดูแปลกไหมคะ คนเราจะจมน้ำในอ่างอาบน้ำของเราเองได้ยังไง เป็นไปได้ค่ะ ในกรณีที่น้ำเนี่ยร้อนเกินไปจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ เส้นเลือดมันขยายตัวทำให้ความดันต่ำฉับพลัน เมื่อความดันต่ำนะคะ เมื่อเราลุกขึ้นเนี่ยก็จะมีอาการหน้ามืด แล้วก็วูบหมดสติได้ ซึ่งถ้าเกิดเราวูบหมดสติแล้วหน้าเนี่ยเราไปจุ่มในน้ำก็มีอาการจมน้ำได้ค่ะ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือเวลาที่เราจะแช่น้ำร้อนเนี่ยนะคะ เราจะต้องค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิร่างกายให้มันตามไปด้วย ไม่ใช่ว่าเดินลงไปแล้วก็แช่น้ำเลย อาจจะต้องเอาน้ำอุ่นมาอาบอาบราดๆก่อน เหมือนแบบเวลาไปออนเซ็นนะเนาะ และที่สำคัญคือไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ เพราะแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะไปทำให้เส้นเลือดมันขยายตัวเหมือนกัน ทำให้มีโอกาสหน้ามืดได้มากขึ้น ดังนั้นสาวๆคนไหนแบบชอบนั่งแช่อ่างน้ำแล้วจิบไวน์อะไรเงี้ยพักก่อนนะ ไม่ค่อยปลอดภัย บริเวณอ่างน้ำนะคะ แล้วควรที่จะมีกริ่งแจ้งเตือนเผื่อเราแบบหกล้มหรืออะไรเงี้ย เรียกคนเข้ามาได้ และถ้ามันวูบจริงๆนะคะ พยายามให้เราไปในทางที่ไม่มีน้ำนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจมน้ำได้เลยนะ ยังไงแช่น้ำร้อนหรือไปออนเซ็นก็ระวังกันหน่อยนะคะทุกคน ด้วยความห่วงใยจากหมอลูกเกดค่ะ